สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel เมื่อการพิชิตยอดเขานำธงขึ้นไปปักจุดที่สูงที่สุดของโลก เป็นการแสดงถึงอำนาจและความยิ่งใหญ่ของชนชาตินั้นๆ จึงมีการส่งนักปีนเขาไปเสี่ยงชีวิตจำนวนมาก และหนึ่งในนั้นคือฮาเลอร์ ตัวแทนชาวออสเตรียจากนาซีเยอรมัน แต่เส้นทางไปสู่จุดหมายมันก็ไม่ได้ง่าย เมื่ออุปสรรค สงครามโลก และการเอาชีวิตรอดได้นำทางเขาไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์หลังคาโลกนามว่าทิเบต ฮาเลอร์ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนานถึง 7 ปี อะไรที่ทำให้เขาไม่อยากกลับบ้าน เพื่อไม่ให้เสียเวลา ณ โอกาสต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังสปอยในชื่อเรื่อง Seven Years in Tibet ได้เลยค่ะ หนังเปิดฉากมาที่ฮาเลอร์ นักกีฬาปีนเขาเหรียญทองโอลิมปิก เขาถูกเลือกให้เป็นตัวแทนของนาซีเยอรมัน เพื่อไปพิชิตยอดเขาสูงในเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งเป็นยอดเขาที่เยอรมันพยายามพิชิตมาแล้วถึง 4 ครั้ง แต่ก็ล้มเหลวทั้งหมด มีนักปีนเขาสูญหายและเสียชีวิตไปจำนวนมาก เมียของฮาเลอร์ไม่ต้องการให้เขาไป เพราะว่าเธอกำลังตั้งท้องและใกล้จะคลอดแล้ว แต่ฮาเลอร์ต้องการพิสูจน์ตัวเองและทำในสิ่งที่เขาชอบ เขายืนยันที่จะไปให้ได้ จึงทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกัน จนถึงวันที่มาส่งฮาเลอร์ขึ้นรถไฟ เธอก็ยังไม่ยิ้มแย้มถึงแม้จะอยู่ต่อหน้านักข่าว จากนั้นพวกเขาก็จากกันแบบไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่การเดินทางอันแสนยาวไกลหลายพันกิโลเมตรทำให้ฮาเลอร์ได้คิดทบทวนหลายๆสิ่ง ยิ่งเมื่อเขาได้เห็นเทือกเขาหิมาลัยต่อหน้า ฮาเลอร์กลับเริ่มไม่แน่ใจกับการตัดสินใจในครั้งนี้ เขาคิดถึงลูกที่ตอนนี้น่าจะเกิดแล้ว จนทำให้ไม่ค่อยมีสมาธิกับการปีนเขา และพลัดตกจนได้รับบาดเจ็บที่ขา แต่ฮาเลอร์อยากให้การเดินทางสำเร็จเร็วๆ เขาจึงปิดเรื่องที่ตัวเองบาดเจ็บไม่ให้คนอื่นรู้เส้นทางเริ่มยากลำบากขึ้นเมื่อถึงจุดปีนที่ต้องผูกสายโยง หลังปีนไปได้ไม่นาน ปีเตอร์เพื่อนร่วมทางก็พลัดตก ทำให้คนที่โยงสายกับปีเตอร์ ซึ่งก็คือฮาเลอร์ต้องพยุงเขาไว้ แต่ด้วยอาการบาดเจ็บที่ขาเกือบจะทำให้ตกลงไปตายกันทั้งคู่ทำให้ปีเตอร์ในฐานะหัวหน้าทีมตำหนิฮาเลอร์ที่ปิดบังอาการบาดเจ็บเอาไว้ ส่วนฮาเลอร์ก็โกรธที่ไม่ได้รับคำขอบคุณแถมยังโดนด่าอีกซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่ค่อยจะถูกกัน เพราะทางด้านฮาเลอร์เขาอยากเดินทางให้ถึงเร็วๆ ช่วงที่พายุหยุดก็อยากจะรีบไป ส่วนปีเตอร์นั้นไม่อยากให้ลูกทีมต้องมาเสี่ยง ค่อยๆเดินทางอย่างปลอดภัย แต่แล้ววันหนึ่งก็มีหิมะถล่มเข้ามาที่แคมป์ของพวกเขา ทำให้ต้องหนีเอาชีวิตรอดลงเขาไป แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อทหารของอังกฤษเข้าจับกุมนักปีนเขาของนาซีทุกคน เพราะว่าไม่นานมานี้เยอรมันประกาศสงครามกับอังกฤษฮาเลอร์และทีมถูกคุมตัวไปยังค่ายกักกันตัวเชลยในอินเดีย ในช่วงหลายปีที่ฮาเลอร์อยู่ในค่ายกักกัน เขาเป็นตัวป่วนคอยสร้างความปวดหัวให้กับทุกคน เนื่องจากพยายามหลบหนีนับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็โดนจับกลับมาทุกครั้ง ทหารก็ยิ่งเพิ่มคนเฝ้ามากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้คนอื่นที่คิดจะหนีพลอยซวยไปด้วย พวกนั้นเลยเรียกฮาเลอร์ไปคุยว่าให้หยุดไปก่อน รอให้หมดฤดูมรสุมแล้วพวกเขาจะหนีไปด้วย ทางด้านฮาเลอร์เมื่อเห็นแผนและเส้นทางที่จะหนีไปจีนผ่านทางทิเบตเพื่อซ่อนตัวรอสงครามจบ เขาก็ไม่เห็นด้วยทันที เพราะว่าฮาเลอร์นั้นอยากจะกลับบ้านไปหาเมียและลูกไวๆวันหนึ่งฮาเลอร์เขียนจดหมายถึงเมียบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด แต่สิ่งที่เมียเขาตอบกลับมาทำให้ฮาเลอร์แทบใจสลาย เมื่อเธอส่งเอกสารหย่ามาให้เขาเซ็น พร้อมทั้งบอกว่าเธอจะแต่งงานใหม่ทันทีเมื่อเรื่องหย่าเรียบร้อย ส่วนลูกตอนนี้โตแล้ว เธอจะรอให้เขาโตกว่านี้ก่อน จึงจะบอกว่าพ่อแท้ๆสูญหายที่หิมาลัย ส่วนตอนนี้ลูกเรียกสามีใหม่ของเธอว่าพ่ออยู่ความเจ็บปวดนี้ทำให้เขาทนอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ไหวแล้ว ฮาเลอร์จึงตัดสินใจเข้าร่วมแผนหลบหนีกับปีเตอร์ โดยแผนก็คือปลอมตัวเป็นทหารอังกฤษและคนงาน ทำเนียนว่าจะออกจากค่าย ใช้จุดอ่อนของค่ายที่ให้ทหารอินเดียคอยเฝ้าประตู ทำให้ดูไม่ออกว่าพวกเขาไม่ใช่ทหารอังกฤษ ในที่สุดการหลบหนีในครั้งนี้ก็สำเร็จ ฮาเลอร์แยกตัวหนีไปคนเดียว เดินทางเอาชีวิตรอดตามลำพัง พร้อมทั้งคิดถึงลูกของเขาอยู่ตลอดเวลา การเดินทางในครั้งนี้ยากลำบากกับเขามาก ถึงขั้นเข้าเมืองขโมยเงินบริจาคและกินของเซ่นไหว้ จนถูกชาวบ้านไล่จับ แถมยังอาหารเป็นพิษ เพราะว่าของเซ่นไหว้นั้นหมดอายุแล้ว ระหว่างที่ฮาเลอร์หมดสภาพอ้วกแทบหมดไส้หมดพุง เขาก็ได้เจอกับปีเตอร์ เพื่อนรักนักปีนเขา เขาบอกว่ากำลังเดินทางไปจีนผ่านทางทิเบต เพราะว่าในตอนนี้สงครามยังไม่จบกลับบ้านยังไม่ได้ ฮาเลอร์เลยขอร่วมทางไปด้วย เพราะถ้าจะไปทิเบตต้องปีนเขา ซึ่งถ้ามีสองคนช่วยกันโยงเชือกมันจะดีกว่า ทางด้านปีเตอร์ก็ตกลง จากนั้นการเดินทางของทั้งสองก็เริ่มต้นขึ้น พวกเขาได้เจอกับชาวทิเบตหลากหลายกลุ่ม แต่ละที่ก็จะมีวัฒนธรรมและความเชื่อแปลกๆ โดยเฉพาะการมองคนต่างชาติเป็นสิ่งชั่วร้าย ไปที่ไหนก็ถูกขับไล่ แต่ฮาเลอร์ก็หน้าด้านไม่ยอมกลับ เดินทางเข้าเมืองต่อเพราะต้องการอาหารและน้ำ เมื่อไปถึงก็มีชาวบ้านยืนปรบมืออยู่ ฮาเลอร์ยิ้มดีใจที่มีคนต้อนรับเป็นอย่างดี แต่ที่จริงแล้วการปรบมือของพวกเขาคือการขับไล่สิ่งชั่วร้าย จากนั้นก็มีคนพาพวกเขาไปพบกับเจ้าเมือง เขาเล่าให้ฮาเลอร์และปีเตอร์ฟังว่ามีคำทำนายที่บอกไว้ว่าจะมีชาวต่างชาตินำความวิบัติมาสู่ทิเบตทำให้พวกเขาจำเป็นต้องไล่ฮาเลอร์ออกจากเมือง โดยให้ทหารสองคนนำทางไปอินเดีย และมีคำสั่งว่าถ้าพวกฮาเลอร์พยายามหนีให้จัดการได้เลย พวกเขาเดินทางไปถึงเมืองหนึ่งที่ทักทายกันด้วยการแลบลิ้น ทางด้านฮาเลอร์แนะนำให้ปีเตอร์เอานาฬิกาไปแลกอาหารและของใช้ ปีเตอร์ทำใจอยู่นาน เพราะว่าพ่อเป็นคนให้นาฬิกาเรือนนี้มา แต่สุดท้ายเพื่อความอยู่รอดจึงต้องยอม ต่อมาพวกเขาก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมจนหลบหนีจากผู้คุมออกไปได้ ทั้งสองออกเดินทางกันต่อ ระหว่างทางทั้งคู่ก็ได้พูดคุยและสนิทกันมากขึ้น โดยฮาเลอร์ก็ได้เล่าเรื่องของลูกเขาให้ปีเตอร์ฟังอยู่ตลอด และคอยเขียนจดหมายเล่าเรื่องราวของเขาส่งให้ลูก ต่อมาพวกเขาเจอคนที่เดินทางไปด้วยหมอบกราบไปด้วย จุดมุ่งหมายของคนเหล่านั้นคือการเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำแบบนั้นเพราะชาวทิเบตเชื่อว่าการเดินทางที่ยิ่งไกลยิ่งยากลำบากมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้บุญได้ชำระบาปมากเท่านั้น หลังจากนั้นพวกเขาก็เจอกับความยากลำบากมากมาย ทั้งความหนาว อาการป่วย อาการบาดเจ็บ อีกทั้งยังถูกโจรจับตัวไป หลังจากที่หนีเอาชีวิตรอดจากโจรมาได้แล้ว พวกเขาเลยตัดสินใจร่วมเดินทางไปกับคณะเดินทางเพื่อแสวงบุญ จุดหมายปลายทางคือลาซาเมืองหลวงของทิเบต ลาซาก็เหมือนเมืองอื่นๆในทิเบตที่ห้ามชาวต่างชาติเข้าโดยเด็ดขาด แต่พวกเขาก็แอบเข้าไปอีกตามเคย ซึ่งเมืองนี้ราวกับเป็นอีกโลกหนึ่งที่พวกเขาจากมา ที่นี่เต็มไปด้วยเสียงสวดมนต์และชีวิตเรียบง่าย ทั้งคู่เดินสำรวจเมืองไปเรื่อย จนไปเห็นน้องหมากำลังกินข้าว พวกเขาไม่รอช้ารีบวิ่งไปแย่งข้าวน้องหมากินจนถูกยายไล่ออกมา ในขณะเดียวกันสามีของยายก็เข้ามาพอดี ซึ่งเขาเป็นนักการทูตของลาซาเขาเลยให้อาหารและที่อยู่กับทั้งคู่ พร้อมบอกว่าจะไปคุยกับคณะรัฐมนตรี เพื่อขออนุญาตให้ฮาเลอร์และปีเตอร์อยู่ที่นี่ได้ เช้าวันถัดมา มีสาวสวยชาวทิเบตเข้ามาหา เธอบอกว่าจิกมี่ต้องการมอบของขวัญให้เพื่อเป็นการต้อนรับ จึงส่งเธอมาที่นี่นั่นเอง จากนั้นเธอก็สั่งให้ทั้งคู่ถอดเสื้อ ฮาเลอร์ก็ดีใจคึกคักขึ้นมา เขาถอดเสื้อออกอย่างไว แต่แล้วฮาเลอร์ก็ต้องผิดหวังเมื่อเธอเอาสายวัดออกมา หรือก็คือเธอมาวัดตัวพวกเขาเพื่อเอาไปตัดชุดใหม่ให้นั่นเอง หลังจากนั้นทั้งสองก็ชวนสาวตัดชุดไปเดินเล่นที่ตลาดเพื่อจะจีบเธอ ฮาเลอร์ซื้อรองเท้าสเก็ตน้ำแข็งให้ แต่เธอก็ไม่เอา เธอบอกว่าเธอไม่กินเนื้อ ที่เธอตอบแบบนั้นเพราะชาวทิเบตไม่รู้จักรองเท้าสเก็ตน้ำแข็ง และเข้าใจว่าใบมีดที่ติดอยู่เอาไว้หั่นเนื้อ ฮาเลอร์เลยอธิบายให้ฟังว่าคืออะไร จากนั้นก็พาเธอไปทดลองเล่นรวมถึงชาวบ้านและพระด้วย ฮาเลอร์จีบสาวด้วยการโชว์ลีลาการเล่นขั้นเทพ แตกต่างจากปีเตอร์ที่ไม่โชว์อะไรเลย แต่คอยดูแลและพยุงเธอไม่ให้ล้ม ซึ่งเธอก็ประทับใจปีเตอร์มาก ส่วนการโชว์การอวดของฮาเลอร์นั้นสำหรับคนทิเบตเขาชื่นชมคนที่ไม่อวด และละวางอัตตาได้มากกว่า ซึ่งการเล่นสเก็ตครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นที่ถูกใจขององค์ดาไลลามะ ผู้นำทางจิตวิญญาณและการเมืองของทิเบต ที่คอยส่องกล้องมองการเล่นสเก็ตน้ำแข็งด้วยความตื่นเต้น หลายปีผ่านไป ปีเตอร์แต่งงานกับสาวตัดชุด และย้ายออกมาอยู่กันตามลำพังอย่างสงบสุขและเรียบง่าย ส่วนฮาเลอร์ก็อยู่อย่างโสดๆเหงาๆ เขาถูกจ้างให้ทำการสำรวจลาซาจนวันหนึ่งมีคนมาส่งข่าวว่าเยอรมันประกาศยอมแพ้ สงครามได้จบลงแล้ว ฮาเลอร์ดีใจที่จะได้กลับบ้านไปเจอลูก เขาเลยวิ่งไปเก็บของ แต่แล้วก็มีจดหมายส่งไปให้เขา เป็นจดหมายจากลูกของฮาเลอร์ เขียนมาสั้นๆว่า คุณไม่ใช่พ่อผม อย่าเขียนจดหมายมาอีก พร้อมทั้งลงท้ายจดหมายด้วยนามสกุลของพ่อเลี้ยง หัวใจผู้เป็นพ่อแทบแตกสลาย สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าจะอยู่ทิเบตต่อ ฮาเลอร์ถูกแม่ขององค์ดาไลลามะเรียกเข้าพบ เพื่อแจ้งว่าองค์ดาไลลามะต้องการพบฮาเลอร์ พร้อมทั้งสอนวิธีการปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัด องค์ดาไลลามะเป็นเด็กที่มีจิตใจดี มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนมาก เมื่อพระองค์รู้ว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาอยู่ในลาซา พระองค์ก็มักจะคอยเฝ้าดูพวกเขาอยู่ตลอด จนในตอนนี้องค์ดาไลลามะต้องการให้ฮาเลอร์เข้ามาเป็นครูสอนหนังสือ และเป็นที่ปรึกษาทางการทหารด้วย ทันทีที่ได้คุยกับฮาเลอร์ พระองค์ก็ถามคำถามมากมาย ปารีสอยู่ไหน ระเบิดขวดคืออะไร แจ็คเดอะริปเปอร์เป็นใคร จนทำให้ฮาเลอร์ตอบแทบไม่ทัน นอกจากนี้องค์ดาไลลามะยังขอให้ฮาเลอร์ช่วยสร้างโรงหนังให้ วันถัดมาการก่อสร้างโรงหนังก็ได้เริ่มขึ้น แต่ไม่นานก็ต้องหยุดเมื่อขุดดินไปเจอไส้เดือน ฮาเลอร์ก็งง เจอไส้เดือนแล้วยังไง ทำไมต้องหยุดด้วย ซึ่งเหตุผลก็คือ ชาวทิเบตมีความเชื่อว่าสัตว์ทุกตัวอาจเป็นพ่อแม่กลับชาติมาเกิด และพวกเขาก็ทำร้ายไม่ลง ฮาเลอร์เอาเรื่องนี้ไปปรึกษาองค์ดาไลลามะ พระองค์ยังยืนยันที่จะทำตามความเชื่อ พร้อมทั้งบอกให้ฮาเลอร์หาทางออกอย่างอื่น ซึ่งก็ลงเอยด้วยการค่อยๆขุด บรรจงหยิบไส้เดือนทีละตัวย้ายไปที่อื่น พร้อมทั้งสวดมนต์ไปด้วย ระหว่างที่อยู่ที่นี่ ฮาเลอร์ก็สอนเรื่องภายนอกให้องค์ดาไลลามะมากมาย พระองค์ก็เรียนอย่างตั้งใจ ไม่ว่าจะสอนแผนที่โลก สอนขับรถ หรือสอนวิทยาศาสตร์ ในวันหนึ่ง ระหว่างที่ฮาเลอร์กำลังซ่อมวิทยุให้พระองค์เอาไว้ฟังข่าวสารภายนอก เขาก็ได้เล่าเรื่องชีวิตครอบครัวและเรื่องลูกให้พระองค์ฟัง ในคืนหนึ่ง องค์ดาไลลามะทรงฝันร้าย จึงมีคำสั่งให้ฮาเลอร์เข้าพบ พระองค์เล่าความฝันให้ฮาเลอร์ฟังว่า มีทหารจีนบุกโจมตีเมืองบ้านเกิดของพระองค์ มีคนตายและถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม ที่พระองค์ฝันเช่นนั้น ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้กองกำลังปลดปล่อยประชาชนจีนนำโดยสีจิ้นผิง ประกาศรวมจีนให้เป็นหนึ่งเดียว ซึ่งก็รวมถึงทิเบตด้วย แต่ทิเบตไม่ต้องการให้จีนเข้ามาแทรกแซงทางการเมือง ต้องการอยู่ด้วยกันและปกครองด้วยองค์ดาไลลามะเท่านั้นหลังจากนั้นก็ได้ข่าวว่าบ้านเกิดขององค์ดาไลลามะถูกโจมตีจริงๆ ทางรัฐบาลทิเบตจึงเรียกประชุมวางแผนการรบ ซึ่งแทบจะไม่มีทางชนะได้เลย ทั้งมีอาวุธน้อย ล้าสมัย คนก็น้อย แถมยังมีนิสัยรักสงบอีก เรียกได้ว่ามีกำลังคนเท่าไหร่ สู้ไปก็หมดเกลี้ยง สุดท้ายจิกมี่เลยเลือกใช้หลักโอบกอดศัตรูแทนการสู้รบ ด้วยการต้อนรับนายพลเข้ามาเจรจา เอาอกเอาใจทุกอย่าง ทั้งขนคนไปเตรียมสนามบินไว้รอ ชักธงชาติจีนขึ้นให้อีกทั้งยังให้พระบรรจงวาดทรายอยู่หลายวันเพื่อต้อนรับนายพล แต่พอพวกนายพลมาถึงก็เตะทรายทิ้ง มองเป็นเรื่องไร้สาระ แถมยังไม่ยอมนั่งต่ำกว่าองค์ดาไลลามะ ทำให้พระองค์ยอมลงมานั่งข้างล่าง และพูดกับเหล่านายพลว่า ตอนนี้ตัวข้าพเจ้ายังไม่บรรลุนิติภาวะ ท่านควรไปเจรจากับผู้สำเร็จราชการ ส่วนข้าพเจ้าเป็นแค่พระสงฆ์อายุน้อยรูปหนึ่งเท่านั้น ยังไม่มีประสบการณ์มากนัก รู้ก็แต่คำสอนของพระพุทธองค์ ท่านสอนเอาไว้ว่า สัตว์ทุกตัวล้วนรักชีวิตตัวเอง เมื่อเปรียบตัวเองกับคนอื่นแล้ว เราไม่ควรฆ่าหรือสั่งฆ่าใคร คำสอนนี้ฝังอยู่ในใจชาวทิเบตทุกคน ทำให้เราอยู่กันอย่างสงบ ท่านโปรดรู้ไว้ว่านี่คือพลังของเราไม่ใช่ความอ่อนแอ องค์ดาไลลามาพูดขนาดนี้ แต่พวกเขาก็ไม่ยอม ยืนยันจะให้ทิเบตอยู่ภายใต้การเมืองของจีน แถมยังบอกนักการทูตอีกว่าศาสนาคือยาพิษ หลังจากนั้นไม่นาน จีนก็เริ่มโจมตีเมืองต่างๆของทิเบต ทำให้รัฐบาลจำเป็นต้องส่งกำลังคนไปต้านเอาไว้ไม่ให้มาถึงลาซา แต่ก็ถูกทหารจีนลอบโจมตีพ่ายแพ้ยับเยิน เพื่อไม่ให้มีคนตายไปมากกว่านี้ทำให้จิกมี่ตัดสินใจทำลายคลังอาวุธของตัวเอง เพื่อบีบให้คนอื่นยอมแพ้ และยอมให้จีนเข้ามาปกครอง แต่การยอมจำนนของชาวทิเบตในครั้งนี้ ไม่ต่างอะไรจากการถูกฆ่าให้ตาย เพราะต้องโดนจีนกดขี่ขูดรีดต่างๆ นานา เมื่อฮาเลอร์รู้ข่าวการทรยศของจิกมี่ เขาก็ไปต่อว่า และเอาเสื้อผ้าที่จิกมี่ให้เป็นของขวัญไปคืน ซึ่งสำหรับชาวทิเบต การคืนของขวัญเป็นเรื่องที่แย่มากๆ ฮาเลอร์เป็นห่วงความปลอดภัยขององค์ดาไลลามะ จึงวางแผนจะพาพระองค์หลบหนี แต่พระองค์ก็ไม่ไป เพราะต้องการอยู่ช่วยเหลือและเคียงข้างประชาชน อีกทั้งยังบอกว่าไม่ต้องห่วง พระองค์รู้ว่าที่ฮาเลอร์รักและใส่ใจพระองค์มากขนาดนี้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะพระองค์อายุใกล้เคียงกับลูกของฮาเลอร์ และเขาก็อยากจะชดเชยความรู้สึกผิดที่ไม่ได้ดูแลลูกของตัวเอง พระองค์เลยบอกให้ฮาเลอร์หนีไปซะ กลับบ้านไปหาลูก ไม่ต้องห่วงพระองค์ แต่ก่อนกลับองค์ดาไลลามะได้ขอให้เขามาร่วมงานราชาภิเษกก่อน มันเป็นวันสำคัญกับพระองค์มาก เป็นวันที่จะได้เป็นผู้นำของทิเบต ทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างเต็มตัว หลังจากฮาเลอร์อยู่ร่วมงานราชาภิเษกเขาก็เดินทางไปบอกลาปีเตอร์ เพื่อนรักที่ฝ่าฟันอุปสรรคและความยากลำบาก เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาด้วยกันนับครั้งไม่ถ้วน ก่อนออกเดินทาง องค์ดาไลลามะก็มาอวยพรให้เดินทางปลอดภัย ขอให้ชีวิตเจอแต่สิ่งดีๆ และมอบของขวัญชิ้นสุดท้ายให้ ฉากตัดมาที่ออสเตรีย ฮาเลอร์เดินทางกลับมาได้อย่างปลอดภัย เขาเดินทางไปหาลูกและเมีย ในตอนแรกลูกไม่ยอมเจอเขาเลย แต่ฮาเลอร์ก็เอาของขวัญจากองค์ดาไลลามะไปให้ ทำให้ลูกฮาเลอร์สนใจและเริ่มเปิดใจกับพ่อมากขึ้น จนหลายปีผ่านไป ฮาเลอร์กับลูกก็ได้ไปปีนเขาด้วยกันอย่างมีความสุข หนังเรื่องนี้แต่งจากหนังสืออัตชีวประวัติของไฮริกฮาเลอร์ เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจริง ซึ่งหลังจากนั้นกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนก็ได้บุกโจมตีทิเบต มีชาวทิเบตเสียชีวิตนับล้านคน วัดถูกทำลายหลายพันแห่ง ส่วนองค์ดาไลลามะได้หลบหนีเอาชีวิตรอดไปอยู่อินเดีย เพื่อเรียกร้องสันติภาพให้กับทิเบต และในภายหลังพระองค์ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ หลังจากที่หนังเรื่องนี้ฉาย ทีมงานและนักแสดงทุกคนก็ถูกจีนแบนห้ามเข้าประเทศกันเลยทีเดียว ตอนนี้แอดก็ไม่รู้นะคะ ว่าเขาเลิกแบนแบทพิทสุดหล่อของแอดไปแล้วหรือยัง ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ถึงแม้ทิเบตจะอยู่ห่างไกลความเจริญ ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกและเทคโนโลยี แต่พวกเขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีแนวคิดที่ดี เขาชื่นชมคนที่สามารถปล่อยวางและละวางอัตตาได้ มากกว่าชื่นชมคนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาให้ความสำคัญในเรื่องของการเห็นคุณค่าในทุกชีวิตแม้กระทั่งไส้เดือน คือไม่ต้องห่วงเรื่องการทำร้ายร่างกายชกต่อยหรือฆ่าแกล้งกันเองเลยค่ะ สุดท้ายนี้แอดอยากจะถามทุกคนว่า ถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วไปอยู่ทิเบต ทุกคนจะหาทางดิ้นรนเพื่อกลับมาไทย หรือจะใช้ชีวิตที่นั่นเลย กลับไทยกด 1 ไม่กลับกด 2 นะคะสำหรับแอดแอดกลับค่ะ เพราะว่าแอดเป็นคนขี้หนาว อีกอย่างก็คือ ถ้าแอดไม่กลับแล้วใครจะมาทำสปอยให้ทุกคนฟังล่ะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ ถ้าดูไม่เข้าใจให้กด sub นะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ